ต้องหนักใจเพราะรวยเนี่ยทำไม
จะทานข้าวนี่ต้องแบบว่าขึ้นฮอไปทานเลยนะ
ก็คือจริง ๆ แล้วมัน
ไม่ใช่ฮอธรรมดาด้วยนะครับ
ฮออะไร
ฮอด้าคิกไอ
ขายตลอดเวลา
แซ่ขายของ
ทำไมวันนี้มุกบี้มันใช้ได้ผลเนี่ย
ปกติได้ผลไหม
ปุ๊บเงียบผมก็จะเลือกไงอยู่กองประมาณนี้พอขำๆเอายิ้มยิ้มออกรายการคอนเสิร์ตปุ๊บเอาฮากระจาย
ได้ข่าวว่าที่เขาเอายิ้มยิ้มเนี่ยของคนอื่นนะแต่แบบว่าบี้แบบว่าไปแบบว่าเต็ม steam แล้วทุกคนแบบ
เราก็เรียกความเป็นนักแสดงเราแกล้งเต็ม steam แต่ว่ากะก็อยู่ในกองธรรมดายิ้มยิ้มก็พอถ้าอยากดูฉันเต็มๆไปเสียเงินดูในคอนเสิร์ตก็แล้วกัน
ขายของตลอดเวลาแล้ว
เอางี้ กลับไปขึ้นฮอต่อดีกว่าขึ้นฮอเอาฮอจริงเอาฮอจริงอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่เรื่อง ไอความร่ำรวยเนี่ยก็ดูจากบี้อะครับเพราะว่าอ๋อคนรวยส่วนใหญ่จะประหยัด ประหยัดมากมากที่สุด มาก
มากที่สุด
ก็เลยดูบี้ไว้อ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้คือทุกวันนี้ที่เล่นได้ดีก็คือดูบี้เป็นตัวอย่าง
มันต้องวางมาดนะเวลาคนรวยอ่ะ
อันนี้เอาแบบซีเรียสก็คือจริงๆคนรวยที่โอเข้าใจน่าจะหมายถึงคนที่แบบมั่นใจอะไรมากๆวันๆคงไม่มีเรื่องเครียดอะไรแล้วเพราะว่ารวยขนาดคุณทันเนี่ยก็ไม่ต้องมีเรื่องเครียดเพราะฉะนั้นเวลาเขาแสดงออกมาแต่ละฉากเขาเลยแบบลันลาไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ต้องเครียดอะไร
ไม่คิดอะไร
ไม่คิดอะไรเครียดไปไหม
ไม่เครียด
ทำไมมันเงียบล่ะ
ไม่ สนุกสนานมากตอนนี้คนดูกำลังลุ้นเลยว่าเมื่อไหร่สองคนนี้จะเลิกทะเลาะกันสักทีจะกลับมารักกันหรือเปล่า
จะได้หวานกันสักทีนึง
มันจะแง้มๆบอก
ยับหน่อยสิ
เพราะว่าจริงๆแล้วตัวละครสองตัวนี้มันน่ารักนะคะเป็นแบบว่า
อุ้ย
เป็นเพื่อนกัน
ใครบอก
ไม่แบบว่ากัดกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเริ่มต้นจากการเป็นแบบเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบน่ารักดีแต่ว่าด้วยคชากับทันคงจะ
ก็เร็วๆนี้ครับจริงๆแล้วแต่ละซีนมันก็คือแบบ เพื่อนจะแซวบอกว่ามันจะดูเหมือนแบบป๋าหลอกเด็กอะไรเงี้ยครับ อาชาจะดูเด็กมากหลอกอะไรก็เชื่อไปหมดอะไรเงี้ยนี่ก็ตะล่อมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนหลังๆก็จะเริ่มถึงเนื้อถึงตัวมากขึ้น เริ่มแตะ ก็เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆ
ต้องรอดู
ไม่หรอกแต่เวลาพี่โอเล่นกุ๊กกิ๊กแล้วเรารู้สึกอินไงมันจะทำให้เรายิ้มตามนะเวลาพี่โอกุ๊กกิ๊กอ่ะ
นะครับแต่โอว่ามันดูไม่มากเท่าเวลาบี้กุ๊กกิ๊กกับแฟนคลับนะ
เอาล่ะ
เดี๋ยววันจันทร์นี้ถ่ายจัดไปเลยถั่วต้ม
ไม่เอา
ป๋ามากอ่ะพี่บี้
น่ารักมาก
ถุงเดียวไปสองถุงเอาเป็นว่าต้องรอลุ้นกันนะครับว่าคู่นี้นะครับทั้งคุณโอคุณเต้ยเนี่ยนะฮะ บทของเขาเนี่ยจะออกมาหวานขนาดไหน
ค่ะ
นะฮะต้องรอดูในละครแล้วกัน วันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่นะครับน้องบี้กับน้องวิวยังอยู่กับเรา
ยังไม่ไปไหน
นะครับ ยังไม่ไปไหนเรายังไม่ให้ไปไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเพลงในละครมาโชว์ด้วย นะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวพบกันครับ
เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามขึ้นมา ก็ไม่รู้จะเป็นมันคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกที บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดเกินเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดี ใจฉันนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิมมันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไปงั้น แต่ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งวันวัน ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่ เคยมันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอ หมดใจ
เพราะมากนะครับ นั่นคือเพลงประกอบละครนะครับในส่วนของดอกรักริมทาง
ครับ
ที่มีชื่อว่า
เผลอรักหมดใจครับ
แต่ละครเรื่องนี้เขาร้องสองเพลงเลยนะเพลงนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ให้ฉันได้รู้ทีครับ
ไม่เคยฟังอ่ะลองให้ฟังได้ไหมโชว์สดๆได้ปะ
โชว์สดเลย
ได้เลยเหรอไม่อิดออดเลยเหรอ
อะไรครับก็เป็นนักร้องก็ไม่ควรจะอิดออด
แอบกัดตลอดเลย
เธอคือใครทำไมวันนี้คือเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันวุ่นวายใจเหมือนยิ่งคนลึกลงเท่าไรก็ใจยิ่งลึกซึ้งขึ้นทุกทีดอกจัน1 2 3รหัส0003
รู้หน้าที่ไปหมด
แค่นี้ร้องตามได้ด้วย
ได้ป่ะ
เอาเพลงของซาซ่าได้กำลังดัง
เคยฟังเทปเขาเปล่า เอาซีดีเหรอ
ต้องถามว่าน้องเขาเกิดทันหรือเปล่า
เทปคาสเซ็ตอะเทปคาสเซ็ตรู้จักไหม
น้องวิวทำหน้างงจริงอ่ะ
ซาซ่าคืออะไรพี่
อ๋อวิวร้องต่อจากพี่บี้ไงพี่บี้เริ่มท่อนฮุกเมื่อกี้
พี่บี้เริ่มให้หน่อย
โอเค
เธอคือใครทำไมวันนี้คือเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันวุ่นวายใจเหมือนยิ่งคนลึกลงเท่าไรก็ใจยิ่งลึกซึ้งขึ้นทุกที
อยากสบตานานๆอยากใช้หัวใจฉันถามความจริงของใจ อะไรต่อที่เธอมี
ขอเสียงปรบมือให้น้องวิวหน่อยครับ
เสียงหวาน
สุดยอดสุดยอดจริง
เรื่องร้องเพลงอ่ะอาจจะไม่ค่อยถนัดแต่สิ่งที่ถนัดก็คือเขาเล่นละครกับห้างตู่ไง
ใช่ นี่แหละจุดนี้ทำให้ชีวิตจริงเนี่ยเปลี่ยนไปเลยเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีสุนัขมาเข้ามาในชีวิตไม่เคยเลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ ไม่เคยค่ะ21 ปีเนี้ยแบบ
ไม่เคยมีหมาที่บ้านนะพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่ตอนนี้
คือ
พอเล่นละครปุ๊บมีสุนัข
ใช่ค่ะคือวิวอะอยากเลี้ยงสุนัขมากคือแบบขอคุณแม่ตลอดว่า
ครับ
เอยอยากเลี้ยง พอมารู้ว่าได้เล่นละครเรื่องเนี้ยต้องเล่นกับห้างโตเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็ดีใจมากเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดน้องหมา แล้วก็ พอได้เล่นปุ๊บ มันมีฉากที่แบบน้องหมาหายไปห้างตู่หายไป ต้องเศร้าถ้าแบบหมาจะตายรู้สึกยังไง เราไม่เข้าใจถึงอารมณ์ตรงนั้นนะคะเลยต้องเอาไปเป็นข้ออ้าง เอ้ยไม่ใช่
แม่รู้หมดแล้วแน่
ต้องบอกว่าเป็นข้ออ้างเพราะว่าจริงๆแล้วสุนัขที่น้องวิวเอาไปเลี้ยงเนี่ยนะคะ คนละพันธุ์กับห้างตู่เลย พันธุ์อะไรน้องวิว
เป็นพันธุ์ปอมค่ะปอมเมอเรเนียน
คือไปอ้อนขอคุณแม่เลี้ยงละตอนนี้เพราะว่าทำอารมณ์ไม่ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วไม่ทำพัดลมกับเอกไม่ได้ไหมไม่เอาพระเอกไปเลี้ยงที่บ้านบ้าง
ใครจะเลี้ยงไหว
ทำไมครับ
วันๆเลี้ยงแต่ถั่วต้มไม่เอา
แล้วเป็นไงบ้างคะพอมีสุนัขเป็นของตัวเองแล้วความรู้สึก อินขึ้นไหม
รู้สึกอินขึ้นในความว่ารักหมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้ว่าเหมือนต้องมีเวลาให้เขาอ่ะเหมือนมีหมาก็เหมือนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องดูแลรักษา
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ พี่ก็ไม่อยากคุย
ทำไมพี่ทำไม
แต่พี่จะบอก
ไม่ต้องคุยแล้วไม่ต้องคุย คุยหน่อย
อย่าขวางทางลุงอย่าขวางทางลุง
พี่ก็จะบอกว่าพี่มีเพื่อนอยู่คนนึง
จ้ะ ชอบดนตรีอะไร
เพื่อนพี่เป๊ะ
เขาเป็นสัตวแพทย์ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทไหนเนี่ยต้องติดตามชมกันนะครับ ไปพบกับสัตวแพทย์เลยครับ